เทศบาลตำบลสิริเวียงชัย ได้รับการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงชัย ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2556 ให้เป็น เทศบาลตำบลสิริเวียงชัย โดยมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเทศบาลที่ว่า พัฒนาสิริเวียงชัย ใส่ใจมวลประชา สนับสนุนการศึกษา เศรษฐกิจก้าวหน้า นำพาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน สำนักงานเทศบาลตำบลสิริเวียงชัย ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านได้กู่แก้ว ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย มีพื้นที่รับผิดชอบ 14 หมู่บ้าน เนื้อที่รวม 37.7 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 23,562.5 ไร่ สภาพภูมิศาสตร์โดยทั่วไปเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำไหลผ่านหนึ่งสาย คือ แม่น้ำลาว และมีหนองน้ำขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งแห่ง คือหนองหลวง มีประชากรรวม 8,214 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้าง ปัจจุบันมี นายทวีศักดิ์จันหน่อแก้ว เป็นนายกเทศมนตรีตำบลสิริเวียงชัย นายจิตรคำฟู เป็นรองนายกเทศมนตรี นางจิรภาใบข่อย เป็นรองนายกเทศมนตรี นายพิภพขัตติยะ เป็นเลขานุการนายกเทศมนตรี นายเพิ่มพูนชัยชมพู เป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายอนุชัยศรีสงฆ์เป็นประธานสภาเทศบาล พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล 11 คน โดยมีโครงสร้างการบริหารทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ นายจตุพลอินตะสงฆ์เป็นปลัดเทศบาล นายศรีนรงค์สุริยโชติเป็นรองปลัดเทศบาล และมีหัวหน้าส่วนราชการภายใน แบ่งเป็นสำนักและกองต่างๆประกอบด้วย ว่าที่ร้อยตรีปรีชาคำมา หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางสาวภูสนาพรจอมสลี ผู้อำนวยการกองคลัง นายจิรยุทธ์กันทาสุวรรณ ผู้อำนวยการกองช่าง นายพิสิทธิ์สุทธหลวง ผู้อำนวยการกองการศึกษา นางสาวเพลินพิษมโนหาร นักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการ และมีบุคลากรในสังกัดจำนวน 74 คน มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน1แห่ง มีระบบกำจัดขยะในเขตแบบเตาเผาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยวิสัยทัศน์และนโยบายที่มุ่งเน้น พัฒนาเทศบาลตำบลสิริเวียงชัยให้น่าอยู่ มีเศรษฐกิจที่ดี แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ พร้อมทั้งมีการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวและชุมชน ให้มีศักยภาพในการแข่งขันที่ยั่งยืน เทศบาลตำบลสิริเวียงชัย ได้กำหนดนโยบายตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายและระเบียบที่กำหนดไว้ตามหลักเกณฑ์การบริหารการบ้านการเมืองที่ดี และยึดถือประโยชน์สุขของประชาชนเป็นสำคัญ โดยมีนโยบายการพัฒนาจำนวน 11 ด้านดังนี้ 1. ด้านแหล่งน้ำ 2. ด้านเศรษฐกิจ 3. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 4. ด้านกีฬาและนันทนาการ 5. ด้านการศึกษา 6. ด้านศาสนา วัฒนธรรมประเพณี 7. ด้านสาธารณสุข 8. ด้านครอบครัว 9. ด้านผู้สูงอายุ เด็ก คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส 10. ด้านการเมือง การปกครอง 11. ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับผมนายทวีศักดิ์จันทร์แก้ว นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสิริมีชัย ในการบริหารเทศบาลตำบลสิริมีชัย ในรูปแบบการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี และบริการประชาชน โดยการทำงานของเทศบาลตำบลสิริมีชัย ผมจะเน้นความโปร่งใส ความเป็นธรรม ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับความเป็นธรรมอย่างยั่งยืนครับ
จากการมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารงานและกำหนดนโยบาย ได้ส่งผลให้การพัฒนาเทศบาลตำบลสิริเวียงชัย มีสภาพความเป็นอยู่ ผู้คนสุขภาพดี และมีแหล่งท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน เทศบาลตำบลสิริเวียงชัย